สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio ในรหัส MTD-130D-1A เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็น Casio ในตระกูลราคาย่อมเยานะครับ แต่ว่าก็มาพร้อมกับฟังก์ชันเข็มทิศที่หลายๆคนน่าจะสนใจกัน แล้วก็มีคำถามนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ เข็มทิศบนนาฬิกานี่มันจะหมุนติ้วๆเหมือนกับเข็มทิศที่เราใช้เดินป่าจริงๆไหมนะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ดูกันนะ หลังจากที่ผมก็ซื้อมาแล้วก็ได้ลองใช้งานมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ ซึ่งอันดับแรกเรามาเริ่มจากตัวหน้าปัดกันเลยนะ หน้าปัดด้านในเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันก็จะมีการออกแบบที่มีการใส่ตัวที่มันเป็นสเกลทิศทางเนี่ยมาที่ด้านนอกนะครับ ซึ่งตัวสเกลขอบเนี่ยมันสามารถหมุนได้นะ ก็คือสังเกตดูว่าเม็ดมะยมเรือนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันนะ อันบนเนี่ยมันก็เป็นเอาไว้หมุนเข็มด้านในแบบนี้นะครับ ก็ตัว N ก็เป็น North นะครับ S ก็ South นะครับ West East ก็ตะวันออกตะวันตกอะไรว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นการบอกทิศตามปกติ ส่วนเม็ดมะยมด้านล่างอันนี้ก็เอาไว้ควบคุมตัวเครื่องนะ ซึ่งสังเกตดูนะครับว่า Casio เขาก็จริงๆถือว่าฉลาดมากนะ คือเขาไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเครื่องหรือว่าทำโมดูลขึ้นมาใหม่อะเขาใช้โมดูลเดิมๆเครื่องเดิมๆของตัวเรือนได้เลยนะครับ แต่ว่าก็เอียงตัวเครื่องนิดนึงอ่ะ ก็คือปกติวันที่มันจะอยู่ด้านขวาแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นแบบระนาบตรงๆ เขาก็จับบิดมานิดนึงเพื่อย้ายเม็ดมะยมเนี่ยมาอยู่ด้านล่างขวาตรงนี้ ทำให้ด้านบนเนี่ยเขาก็สามารถวางเม็ดมะยมที่เอาไว้หมุนตัวขอบ bezel ด้านในได้นะครับ ก็เป็นการพลิกแพลงเล็กน้อยที่ผมว่ามันก็ทำออกมาได้ดีมากนะ ส่วนตัวรายละเอียดหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการเล่นลายตรงนี้มาด้วยนะครับ คือตอนจะซื้อเนี่ยมันก็จะพอเห็นลายตรงนี้ในรูปเราอยู่นะ ซึ่งตัวลายก็ถือว่าไม่ได้ชัดมากนะครับ ต้องหมุนเจอแสงชัดๆเท่านั้นนะถึงจะเห็นตัวลายตรงนี้ชัดนะครับ เอาเป็นว่าโดยส่วนมากอะเราจะไม่ได้เห็นตรงนี้มากวนตาเราเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ มันจะได้ไม่กวนหน้าปัดมากเกินไป เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นนาฬิกาที่หน้าปัดค่อนข้างจะดูรกดูแบบมี detail เยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็ marker รอบๆเนี่ยก็มาในแบบสีขาวๆมี lume มาให้นะครับ แล้วก็ดูใหญ่มากๆ แต่ lume เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าเป็น lume ที่ค่อนไปทางแบบแย่พอสมควรนะ คือพื้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาเหมือนให้ lume มาแบบบางมากๆอ่ะฉาบมาบางมากเลย เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยยังพอไหวนะครับ ยังพอมี lume เยอะอยู่ แต่ว่าตัว marker รอบๆเนี่ยคือเรียกว่าเหมือนจะไม่มี lume เลยด้วยซ้ำนะครับ เวลาเอาไปโดนแสงเต็มๆจ้าๆนะครับ แล้วก็เอาเข้าที่มืดเนี่ย มันจะขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นน่ะ ดังนั้นเรื่องของ lume เนี่ยทำใจล่วงหน้ากันไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นจุดเด่นของเรือนนี้เลย ส่วนด้านล่างก็มีสเปคบอกไว้ว่ากันน้ำ100 เมตรนะครับ กระจกก็เป็น mineral crystal ธรรมดานะครับ ทรงเรียบๆชิดขอบแบบนี้เลย โอเค มาดูเรื่องการใช้งานเข็มทิศกันบ้างนะครับ ตัวเข็มทิศเนี่ยหลักการใช้งานมันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นการใช้ดวงอาทิตย์ในการบอกทิศเท่านั้นนะครับ มันจะไม่ได้หมุนแบบไปมาแบบตามสนามแม่เหล็กเหมือนกับเข็มทิศทั่วไปที่มันเป็นปลายเข็มนะ อันนั้นน่ะมันก็ต้องแบบมีการทำกลไกให้มันเคลื่อนไหวได้เยอะกว่านี้หน่อย แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการเอาไว้ดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งวิธีการดูเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราอะตำแหน่งที่เรายืนอยู่บนโลกนั้นน่ะมันอยู่ในตำแหน่งซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้นะครับ ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะวุ่นวายนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ คนส่วนมากบนโลกอ่ะจะอยู่บนซีกโลกเหนือกันหมดเลย คือซีกโลกใต้อ่ะมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าโดยทั่วไปอ่ะเราตีว่าเราอยู่บนซีกโลกเหนือไว้ก่อนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้เราอยู่บนซีกโลกเหนือ ซึ่งขั้นตอนต่อมาเนี่ยให้เรามองหาดวงอาทิตย์นะครับว่าถ้าเกิดเอาเราเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะดวงอาทิตย์มันอยู่ทิศไหนจากมุมมองของสายตาเรานะครับ สมมุติว่าดวงอาทิตย์ผมอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าต้นไม้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์มันอยู่นะครับ ผมก็หันตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยไปทางดวงอาทิตย์ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้ผมหมุนให้ทิศตัวเซาอะตัว S เนี่ยนะครับ มันมาอยู่ตรงกลางระหว่างเข็มชั่วโมง แล้วก็หลัก 12 นาฬิกานะครับ อย่างนี้นะ ก็ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ 12 นาฬิกาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเสาเนี่ยอยู่ตรงกลางละระหว่างชั่วโมงกับ 12 นาฬิกา ตอนนี้เราก็สามารถอ่านค่าทิศได้แล้วนะครับ ก็คือใช้ขอบด้านนอกเนี่ยดูเลยว่าโอเค ทิศเหนือมันก็เยื้องมาทางนี้ ตะวันออกก็ทางนู้น ตะวันตกก็ทางนี้นะครับ เยื้องๆไป เท่านี้เองนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานตัวฟังก์ชันเข็มทิศของเรือนนี้นะ ถือว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย ซึ่งอาจจะแค่ต้องจำนิดนึงนะครับว่าต้องหมุนตัวเสาขึ้นมาต้องเทียบเข็มชั่วโมงกับดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดจำได้แล้วก็ง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยแม่พิยมด้านขวาก็สามารถดึงมาทีนึงเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งช่องวันที่ได้นะครับ แล้วก็สามารถดึงมาทีนึงเป็นการหมุนตั้งเวลานะ อันนี้ฟังก์ชันตามมาตรฐานทั่วไปเลย ใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยให้ดูซะหน่อยนะ เขาก็มีดีไซน์การเล่นเหลี่ยมมุมที่แปลกตามากขึ้นนะครับ คือตรงขอบขอบ bezel เนี่ยมันจะมีการเล่นเป็นสันๆหยักๆมาแบบนี้นะ เวลาเอานิ้วลูบเนี่ยจะมีสะดุดสะดุดอยู่บ้างนะครับ เป็นร่องวิ่งมา มีอยู่ประมาณ 6 ร่องนะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมาแนวแบบทรงเคสดูใหญ่นะครับ แต่ว่า lug เนี่ยมาเล็กมากเลย การขัดเงาถือว่าทำได้โอเคเลยนะ ส่วนที่มันเงาเงาก็ขัดมาได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ขัดด้านอันนี้ผมว่าทำไม่ได้ดีเกินมาตรฐาน Casio มากๆนะ ปกติในงบประมาณนี้เนี่ยการขัดด้านผมจะไม่ได้คาดหวังมากนะครับ แต่อันนี้ถือว่าส่วนขัดด้านเนี่ยใช้ได้เลยอะริ้วก็ค่อนข้างละเอียดดูเรียบดี แล้วก็ส่วนที่มันเป็นสันน่ะก็ไม่ได้มีความบาดมืออะไรมากนะครับ ใช้ได้เลย ส่วนฝาหลังก็มีสเปคบอกไว้คร่าวๆนะครับ เป็น stainless steel กันน้ำก็ 10 บาร์อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็เป็นชื่อรหัสละ อันนี้ก็เป็นฝาหลังที่เรียบมากๆนะ ไม่ได้มีdetail อะไรเลย ส่วนขนาด case size นะครับ วัดออกมาเนี่ยประมาณ 44 มิลนะ ถือว่าเป็นเรือนที่ก็ใหญ่ตามที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ ไซส์มันก็ไม่ได้หลอกตาอะไรอะความหนาก็ 10.4 มิล แต่ว่าสิ่งที่มันเล็กจริงๆอะคือ lug to lug นะครับ lug มันสั้นๆเลยนะ มันออกมาประมาณสัก 48 มิลเท่านั้นนะซึ่งถือว่าใส่ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับนาฬิกาไซส์ประมาณนี้ น้ำหนักชั่งออกมาก็ประมาณ 107 กรัมนะครับ อันนี้ก็ตัดสายออกไปแทบจะทุกข้อแล้วนะ โดยที่ตัวสายเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบเหล็กพับนะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าราคาประมาณอย่างเงี้ย 2,000 กว่าๆมันก็เป็นสายเหล็กพับกันซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเหล็กพับที่ตรงกลางเนี่ยมีการเล่นเงามานะ แล้วก็สังเกตนิดนึง มีการเล่นเป็นร่องๆตรงเนี้ยผ่าตรงกลางระหว่างข้อเงามาด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมว่าแปลกตาดีนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนาฬิกาข้อกลางที่เป็นเหล็กพับ แล้วก็ให้เส้นอย่างเงี้ยมาเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไมนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดว่ามันดูสวยขึ้นนะ จริงๆ แอบมีความรู้สึกว่ามันดูเป็นเหล็กพับมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ การที่เขาให้เส้นขีดตรงนี้มาระหว่างข้อเงานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยเป็นแบบเหล็กบางๆนะครับ มีความก้องแก้งก้องแก้ง เวลาจับก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันชัดมากเลยคือเวลามันโค้งอ่ะมันจะโค้งได้แค่เนี้ยนะครับคือมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะครับแต่ว่าให้ดูเลยว่าการเคลื่อนไหวระหว่างลิงก์แต่ละลิงก์อ่ะมันก็ไม่ได้แบบมีอิสระต่อกันมากๆอ่ะดังนั้นการสวมใส่มันจะสู้ลิงก์แบบทั่วๆไปที่ไม่ใช่เหล็กพับไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ดูกันไว้ด้วยนะครับส่วน buckle เนี่ยมาบางๆแบบนี้นะครับแล้วก็ micro adjust มีให้2รูซึ่งอันนี้ผมว่าน้อยไปหน่อยน้อยไปอาจจะเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่าลิงก์ค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็การตัดสายอ่ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ใส่สายถอดสายแล้วมันอาจจะไม่พอดีข้อมือเป๊ะต้องใช้ micro adjust มาปัดเพิ่ม แต่ว่า2รูก็อาจจะมีความเยื้องๆไม่พออยู่บ้างอ่ะอยากได้สัก3รู4รูผมว่าน่าจะดีกว่านะครับรายละเอียดตัวสายก็ประมาณนี้นะอ่ะขึ้นข้อกันเลยข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับอันเนี้ยผมตัดสายออกไปครบทุกข้อแล้วนะครับผมยังรู้สึกว่ามีความหลวมประมาณหนึ่งนะดังนั้นผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดจะเล็กที่สุดที่ใส่ได้อะควรจะข้อมือประมาณ 6 นิ้วถ้วนเป็นต้นไปนะครับ 5.5 นิ้วเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสายหนังหรือว่าสายอย่างอื่นแทนนะซึ่งจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมี option เป็นสายหนังให้เราเลือกเหมือนกันนะครับก็ลองไปเลือกกันได้นะสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆนะโดยที่คนที่ข้อมือเท่าผมก็จะเห็นว่าตัวเรือนก็มีความเต็มข้อไม้ข้อมือมากๆนะครับคือถ้าเกิดเรามองแค่หน้าปัดวงกลมอ่ะมันก็ fitting แน่นเปรี๊ยะเต็มข้อมือแล้วอ่ะแต่ก็โชคดีที่ตัว lug อ่ะอย่างที่เราเห็นนะ lug เขาจะเป็นสไตล์ขาสั้นๆยื่นมานิดนึงนะครับคือดูอาจจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับหน้าปัดใหญ่แต่ lug มันมาเล็กมาเรียวมากๆเลยดังนั้นมันก็หน้าตาแปลกประหลาดดีอ่ะแต่ก็ในการใส่ใช้งานอ่ะ lug แบบนี้มันก็ช่วยเรื่องการ fitting ได้ดีขึ้นนะแล้วก็ตัวสายเนี่ยอย่างที่เห็นว่าพอมันเป็นสายเหล็กแต่ว่ามันไม่ได้มีการให้ end link อะไรมาเนี่ยมันก็จะดูเป็นนาฬิกาที่เอาจริงๆนะมันก็ยังไม่ได้ดูพรีเมียมดูหรูหราดูมีความแพงมากนะครับเพราะปกตินาฬิกาที่มีราคาหน่อยอ่ะตัวสายถ้าเกิดเป็นสายเหล็กเขาจะให้ end link ที่มันมีการเชื่อมต่อกับตัวเรือนแล้วก็โค้งเข้ากับตัวเรือนได้ดีอ่ะอันนี้เหมือนกับว่าเขาก็มีการลดต้นทุนตรง end link ลงไปนิดนึงนะครับเพื่อทำให้เอาสายธรรมดาที่มันตัดเรียบๆอย่างเงี้ยมาใส่กับเรือนเนี้ยก็เลยทำให้เวลามองบางมุมอ่ะผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ดูแปลกๆตาไปหน่อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะถ้าเกิดเราเน้นมองแค่หน้าปัดอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ดูมีอะไรดีนะดูแบบมีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นให้เราใช้ได้เยอะดีส่วนเรื่องเข็มทิศเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่โอเคมันดูแบบมีความลุยมีความแบบเดินป่าดู Sport มากๆแต่ในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าเอาสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองแล้วกันนะครับไม่ได้ใช้เลยแน่นอนนะครับบอกเลยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดูทิศไปทำไมนะครับหรือเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราจะดูทิศจริงๆอ่ะสมัยเนี้ยมันหยิบ iPhone ขึ้นมาเปิด Google Map หรือว่าเข้าแอปอะไรต่างๆนานามันสามารถดูได้อย่างไวเลยนะครับแล้วก็แม่นยำกว่าประมาณหนึ่งด้วยนะอันเนี้ยมันเป็นการดูคร่าวๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้หลายๆคนน่าจะพอทราบกันแล้วว่าจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องมีนาฬิกาก็ได้นะถ้าเกิดใครที่รู้หลักการเมื่อกี้แล้วอะว่าอ่ะมองดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ดูทิศอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งอะแล้วก็วาดเป็นหน้าปัดเข็มทิศอะสี่เหลี่ยมนะครับมีทิศเหนือทิศใต้นะครับแล้วก็ประมาณการว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วหรือว่าใช้เวลานาฬิกาปกติได้เลยอะหันเข็มชั่วโมงให้มันตรงกับดวงอาทิตย์อย่างที่ทำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เทียบเวลาจากตัวเข็มทิศที่เราวาดเอาได้เลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นฟังก์ชันที่มันจำเป็นแล้วล่ะสำหรับการใช้งานในยุคปัจจุบัน แต่ก็สำหรับคนที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันเข็มทิศบ่อยๆจริงๆ คนที่ทำงานเฉพาะทางจริงๆ ต้องดูทิศมากๆเลยนะครับ แล้วอยากจะได้อุปกรณ์ที่แบบมันมีการตีเส้นทิศที่เอาไว้บอกเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยพกติดตัวไปด้วยตลอดอะนาฬิกาเรือนนี้มันก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์คนกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นคนกลุ่มเล็กๆ แต่สำหรับคนทั่วไปก็แน่นอนนะครับว่าก็อาจจะใช้เป็นเรื่องของการทำให้มันดู look Sport ดูมีความลุยดูแบบ character คนใส่เป็นสายเดินป่าสายลุยสาย adventure อะไรประมาณนั้นได้เหมือนกันนะครับ ส่วนราคาเรือนนี้ผมซื้อจาก Shopee นะอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาท 2,600 บาทแถวๆนี้นะครับบวกลบนิดหน่อยใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ